โอ้โหเรียบร้อยจบสดชื่นมื่นครับขอป้ายหน่อย โอ้โหนี่ทีมงานหน้าหวานเราส่งคนเดียวเลยนะฮะน้ำตาจะไหลไหมน้องตูนวันนี้ขยันจัดนะฮะ เย้ โอ้โหไม่ใจดีขนาดนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้ลูกค้าน่ารักมากๆครับแม่ ขอบคุณครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวมีรอบหน้าเดี๋ยวหนูมาหาพี่นะ
ขอบคุณมากโอ้โหขาย Space Wagon ไปสองแสนหนึ่งน้ำตาจะไหลครับผม ล้อสิบเก้านิ้ว Bicotti สภาพแบบนี้ครับผมขายได้ยังไงเนี่ย โอ้โหตายแล้วรถสวยขนาดนี้น้ำตาจะไหลลูกค้าน่ารักสุดๆ เรียบร้อยแล้วนะครับผม Space Wagon สุดสวยของเราครับผม โอ้โหโตเกียวดิฟต้องมาครับวันนี้ฮะโอ้โห Space Wagon นะฮะ สองแสนหนึ่งหมื่นบาทล้อสิบเก้านิ้ววีคอติ ที่ไหนมีขายครับน้องตูน เจ็บคอไงไม่รู้อ่ะ เหมือนโดนลูกค้าหักคอไงไม่รู้ ลูกค้าพอบอกว่ากดติดตาม FC ปุ๊บใจละลายเลยบอกติดตามช่องแล้วก็ดู ติดตามช่องอะไรของเราอยู่ปุ๊บโอ้โห แม่ โอเคบ๊ายบาย thank you โหนี่ทีมงานหน้าหวานของเรานะฮะขอบคุณน้องตูนด้วยนะครับ สุดยอดมากๆแล้วครับผมวันนี้ก็ปล่อยไปหลายคันเลยนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้ทีมงานหน้าหวานนี่ก็ส่งรถออกไปไม่ได้ครบแล้วเนี่ย Space Wagon สุดสวยของเรานะครับผม จบสดไปยังค่ำคืนนะครับมาพีพีลูกค้าครับผม ต้องได้ลองรถครับ